สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนเพลงทุกท่าน Yongyuth นะครับ ไม่ได้เจอกันหลายวันเพราะมีภารกิจยุ่งวุ่นวายหลายเรื่องหลายอย่าง ต้องทำจากรายการพูดจาภาษาเพลง ที่เคยจัดส่งมาประมาณ 7-8 ครั้ง ก็ห่างหายไปหลายวัน นะครับ แต่วันนี้ก็จะกลับมาพูดถึงเหตุการณ์ของโลกเราปัจจุบันนี้ เกี่ยวกับสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครน ที่ดูทีท่าว่าจะไม่จบลงง่ายๆ และดูทีท่าว่าจะบานปลายไปเรื่อย นะครับ จากข่าวที่เราได้ดูได้ชมกันทาง YouTube จะเห็นว่าทางรัสเซียก็จับทหารรับจ้างชาวอเมริกันแล้วก็ชาวอังกฤษ แล้วก็ไปประหารชีวิต แล้วก็ออกข่าวไปทั่วโลก ซึ่งสร้างความข้างแค้นให้กับอเมริกาและอังกฤษเป็นอย่างมาก แล้วเดี๋ยวทางสองฝั่งนี้ทั้งอังกฤษและอเมริกาก็จะ หาทางตอบโต้ ซึ่งมันก็จะบานปลายไปเรื่อย คือผมสังหรณ์ใจว่าสงครามโลกครั้งที่3นี่ น่าจะมีแน่ นะครับ ขนาดว่าเลขาธิการ UN เลขาสหประชาชาติไปเยือนรัสเซีย ก็แค่ได้ไป พูดขอร้องยังไง ทางปูตินเขาก็แค่รับฟังไว้ เขาไม่ทำตาม แค่นั้นเอง แล้วก็ไปที่ ยูเครนไปพบกับประธานาธิบดี ของยูเครน ก็ไม่มีผลอะไร ก็ยัง <laughs> รัสเซียก็ยัง ส่งขีปนาวุธส่งทหารไป รายวันถ้าจะรายชั่วโมงนะครับ มัน คล้ายๆว่าตอนนี้มันแบ่งข้างกันอย่างชัดเจนแบ่งขั้ว คือต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยอมกันนะพูดง่ายๆก็อยากจะเป็นใหญ่อยากจะเป็นเจ้าโลก นะครับ ปัญหาก็คือว่า ถ้าเกิดสงครามโลกครั้งที่3เนี่ย พวกเราจะทำยังไง ปัญหานี้คือเป็นของคนทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะบ้านเรา มีผู้ชำนาญการเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจคำนวณว่าถ้าเกิดสงครามโลกครั้งที่3นี่ น้ำมันนี่จะขึ้นลิตรละ100ถึง100กว่า แล้วทีนี้ ไม่อยากนึกภาพเลยว่าสินค้า เอาเฉพาะสินค้าบริโภคนะฮะสินค้าอุปโภคไม่ต้องไปสนใจ สินค้าที่เราต้องกินต้องใช้รายวันเนี่ยเช่นข้าว ไข่ น้ำมันพืชหรือน้ำดื่มเนี่ย จะขึ้นราคาไป อย่างมหาศาลเลยอาจจะ 2-3 เท่าตัว อย่างไข่เนี่ยที่เคยซื้อกันตอนนี้ฟองละ 4-5 บาท ก็จะขึ้นเป็นฟองละ10 กว่าบาท มาม่าจาก6 บาทก็จะเป็น10 บาทถึง12 บาท น้ำมันพืชจาก 40-50 บาทจะขึ้นไปเป็นขวดละ100อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น เพราะฉะนั้น ทุกท่านก็ต้องเตรียมตัวนะอย่าประมาท คือถ้าพอมีทุนทรัพย์ก็ซื้อเก็บไว้ข้าว ไข่ น้ำมันพืช ซึ่งตอนนี้เริ่มทยอยขึ้นบ้างแล้วเพราะว่าน้ำมันดีเซลนี่ขึ้นไปลิตรละ2 บาท แล้วจะขึ้นไปเป็นขั้นบันได ซึ่งถ้าน้ำมันพืชน้ำมันดีเซลขึ้น สินค้าก็จะขึ้นตามโดยอัตโนมัติเพราะว่ามันเกี่ยวกับการขนส่ง นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครพอมีกำลังก็ซื้อตุนไว้ข้าวไข่ น้ำมันพืชนี่ขึ้นแน่ๆเลย เพราะว่ามันเริ่มมีการกักตุนกันบ้างแล้วพอเกิดสงครามโลกปุ๊บเนี่ยสินค้าจะแพงแล้วก็ขาดตลาด เพราะว่าพ่อค้านี่จะรีบเก็บของเลยแล้วไปขายในตลาดมืด สำหรับคนที่มีกำลังทรัพย์ที่จะซื้อ คนจนๆอย่างพวกเราหาเช้ากินค่ำนี่ก็ จะต้องถึงขั้นปันส่วนเหมือนสงครามโลกครั้งที่สองที่ผ่านมา ซึ่งปู่ย่าตายายเคยเล่าให้ฟังว่ามีเงินก็เหมือนกระดาษ เพราะหาซื้ออะไรไม่ได้ไม่มีของขาย มีแต่ในตลาดมืด ก็แพง จนซื้อไม่ไหว เนี่ยมันจะ ถ้าเกิดสงครามโลกครั้งที่สามนี่มันจะยิ่งกว่าสงครามโลกครั้งที่สองที่ผ่านมา เพราะว่ามันอานุภาพอาวุธอะไร แต่ละข้างนี่ก็มหาศาลเนี่ย ถ้ากดปุ่มปุ๊บเข้านี่ก็ตายกันเป็นล้าน นะครับคือฝั่งเอเชียเนี่ยคือเราเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากสงคราม แต่เราจะได้รับผลกระทบทางอ้อมก็คือน้ำมัน ที่เราใช้เนี่ยน้ำมันรถเบนซินดีเซลเนี่ยจะขึ้น แน่นอนเลยลิตรละร้อยกว่า ที่จริงเราใช้น้ำมันทางโซนตะวันออกกลางนี่ไม่เกี่ยวกับทางยุโรปตะวันออก แต่พวกตะวันออกกลางนี่ก็ถือโอกาส เนี่ยมันพยายามยุให้เกิดสงครามไงเพราะมันจะได้ขึ้นราคาน้ำมัน พวกนี้ไม่มีความเมตตา เพราะนั้นเราต้องเตรียมตัว เกิดสงครามปุ๊บเนี่ย ของขึ้นปุ๊บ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 เลยแล้วก็ไม่มีขายด้วยเนี่ยคือปัญหา ต้องถึงขั้นปันส่วน เพราะฉะนั้นใครที่พอมีกำลังก็ ตุนข้าวไว้ก่อนข้าวไข่น้ำมันพืช นะถ้าเราไปสำรวจเนี่ยน้ำมันพืชนี่ขึ้นราคาแล้ว ขึ้นไปขวดละ 4-5 บาทแล้ว ขึ้นตามราคาน้ำมัน น้ำมันดีเซลนี่ว่าจะขึ้นเป็นขั้นบันไดครั้งละ2 บาท2 บาท จนไปถึงลิตรละ40ถึงจะหยุด ท่านก็ต้องเตรียมตัวนะครับ คนที่ว่าหาเช้ากินค่ำอย่างพวกเราเนี่ยก็ต้องเตรียมตัวแล้วว่าจะทำยังไงถ้ามันเกิด เตรียมซื้อของตุนไว้มันไม่เกิดก็ช่างมัน ก็ภาวนาอยู่ทุกวันเนี่ยก่อนนอนก็สวดมนต์ว่าอย่าให้เกิดเลย ขอให้เข้าใจกันอภัยให้กัน ได้อยู่กันแบบ รักใคร่กันจะดีฝ่าต้องมานั่งรบราฆ่าฟันกัน คือปูตินเนี่ยถ้ามานับถือศาสนาพุทธนะ จะไม่ทำแบบนี้เพราะศาสนาพุทธเราสอนให้คนรู้จักให้อภัย เพราะว่าชีวิตคนเราเนี่ยเกิดมาแล้วก็ต้องตาย ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า50 60 70 80อย่างมากก็ตายกันหมดแล้ว ซึ่งปูตินก็70แล้วอีกไม่กี่ปีก็จะ ลงโลงแล้ว ถ้ามานับถือพุทธนี่จะเข้าใจว่า อำนาจบารมีใหญ่คับฟ้าคับโลก ตายไปแล้วก็เอาไปไม่ได้เลยเอาไปได้แต่ความดีความชั่วที่จะติดตัวไปให้คนกล่าวสรรเสริญหรือ แช่งด่าสาปแช่ง หลังจากที่ตายไปแล้วเนี่ย เพราะว่าเขาไม่ได้นับถือพุทธก็เลยไม่รู้ถึงหลักความจริงของชีวิตว่าคนเรา เกิดมาเดี๋ยวก็ตาย มนุษย์ เกิดแก่เจ็บตายเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ จะมาแย่งชิงอะไรกันนักหนาอยู่ด้วยความรักใคร่กันแบ่งปันกัน จะดีฝ่า นะ ตามความคิดของผมคืออยากให้ทุกประเทศในโลกเนี่ย ไม่ต้องแบ่งฝ่ายกันคือให้ปกครองกันด้วยระบบเดียวคือระบบประชาธิปไตย คือมีความเสมอภาคไม่แบ่งชั้นวรรณะ ไม่แบ่งชาติศาสนาทุกศาสนาก็คือ สอนให้คนเป็นคนดีนะครับแต่ทีนี้ผู้นำบางประเทศเนี่ยคือ อย่างที่ผมเคยบอกว่าความบ้าของคนเนี่ยมันมีหลายจำพวก แต่บ้า108ชนิดก็ไม่น่ากลัวและอันตรายถ้าบ้าอำนาจเนี่ย บ้าอำนาจนี่คือมันทำได้ทุกอย่าง แม้แต่สั่งฆ่าเด็กผู้หญิงคนแก่คนชรา โดยไม่รู้อีโหน่อีเหน่ คือพูดจริงๆทางยูเครนเนี่ยก็ไม่รู้แล้วว่าทาง อเมริกากับทางกลุ่มนาโต้เนี่ย ส่งอาวุธให้เนี่ยเพื่ออะไร เพื่อเป็นการทดสอบอาวุธที่ผลิตออกมาใหม่ๆ คือได้ทดสอบในสนามจริงพูดง่ายๆว่า ผู้ซื้อผู้ในหน้าค้าอาวุธเนี่ยมองกันตาเป็นมันนะเพื่อจะเอาข่าวนี้ไปเสนอกับ ในตะวันออกกลางบางประเทศที่ชอบสะสมอาวุธพวกนี้ ก็เสนอข่าวไปแล้วก็อเมริกาก็ผลิตออกมาแล้วก็ส่งมาให้ยูเครนทดลองกับสนามจริง ใช้จริงซึ่งไปหาที่ไหนไม่ได้แล้วที่จะได้ทดลองกับสนามจริง อะไรเงี้ยแล้วคนที่รับกรรมก็คือประชาชนชาวยูเครน อพยพหนีตายกันบ้านเรือนพัง จบสงครามแล้วใครจะมาบูรณะให้หวัดไหว ประธานาธิบดียูเครนก็ไม่ทราบว่าปัญญาอ่อนหรือเปล่าแล้ว รับอาวุธเข้ามารับอาวุธเข้ามาแต่ทั้งที่รู้ว่าก็สู้ไปก็มีแต่ ตายกับตาย ก็ยังฝืนสู้ คือน่าจะ ยอมแพ้ไปเลยให้จบๆกันไปอย่างน้อยก็รักษาชีวิตประชาชนหรือรักษาบ้านเมือง นี่ปล่อยไปบ้านเมืองพังเสียหายแล้วใครจะมารับผิดชอบ หลังจากจบสงครามแล้วโอ้โหมัน ใช้เงินมหาศาลบูรณะซ่อมแซมนะครับนี่ฮะต้องฝากไว้ท่านเพื่อนที่รักเคารพ ยังไงก็ฟังข่าวก็ คืออย่าวิตกจนเกินเหตุแต่ว่าก็อย่าประมาท คือคอยติดตามข่าวนะเนอะถ้าพอมีกำลังก็อย่างที่ผมบอกซื้อข้าวซื้อน้ำซื้อน้ำมันพืชตุนไว้ พอสงครามปุ๊บครั้งที่3เกิดเนี่ยน้ำมัน ขึ้นลิตรละ100 กว่าสินค้าเนี่ยโอ้โหทุกตัวเลยเอาไม่อยู่แล้วขึ้นพรวดเลยแล้วก็จะเกิดการขาดตลาด นะครับฝากไว้ด้วยนะครับ ยังไงพอมีกำลังก็ซื้อตุนไว้ผมก็พยายามซื้อตุนซื้อข้าวซื้อน้ำมันพืชไข่บ้างอะไรบ้างน้ำดื่มเนี่ยตุนไว้ มาม่าก็เริ่มตุนไว้บ้าง นะครับมันไม่เกิดก็ดีไม่เปิดแล้วก็ได้เก็บไว้กินนะครับฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ก็พูดคุยอาจจะตึงเครียดไปบ้างก็ต้องขออภัยว่ามันเป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในโลกเรานะครับ ก็เพื่อเป็นการย้ำเตือน เพื่อไม่ให้ประมาทนะครับถ้ามันไม่เกิดก็ดีแต่ถ้ามันเกิดขึ้นมาเราจะได้รู้จัก ทางหนีทีไล่นะครับคืนนี้ก็ต้องขอยุติไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ